ค่ะวันนี้พบกับพี่โบนะคะวันนี้จะพามาดูบ้านพักพูลวิลล่ามากับพวกเดอะแก๊งเต็มไปหมดเลยเยอะแยะหลายคนเลยค่ะมาเข้ามาดูบ้านกันว่ามันเป็นแบบไหน
โอ้มีสระว่ายน้ำด้วยพี่โบ
อุ้ยมีเป็ ดด้วยอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
อะไรยูนิคอร์น
ม้าโพนี่
อะไร
<laughs> ไม่รู้ยูนิคอร์นป่ะพี่ตีอันนี้เขาเรียกอะไร
เออ
ยูนิคอร์นหรือว่าม้าโพนี่
เขาเรียกเป็ดแก้บเขาเรียกเป็ดแก้บโอ๊ย
เป็ดแก้ว
แก
อ้าวพี่บี
กระนุยหอมจัง
เรียกเป็ดแก้บ
อันนี้ก็จะขอจองไว้ตอนกลางคืนนะพี่ห้ามใครออกมานะ
หอมไหม
โอ้มีหอมมะเขือ
อันนี้หนูจองแล้วนะตัวเนี้ย
จองไว้ทำอะไรอ่ะ
จองไว้นั่งดูพี่บีเล่นน้ำเพราะเล่นเองไม่ได้วันนี้
อ๋อ
อ๋อ
เล่นเองไม่ได้
อ๋อ
นึกว่าจองว่าเปลี่ยนสถานที่ทำอย่างอื่น
เฮ้ย
เฮ้ย
บื้อ
ดูสระน้ำนะคะ
สระน้ำยาวมาก
สระน้ำยาว80กว่ากิโลเมตร
โอ้โหพี่โบเตรียมชุดว่ายน้ำมาหรือยัง
ยาวเกินไม่มีด้วยนะวันนี้เล่นไม่ได้วันแดงเดือด
วันแดงเด
เล่นืไม่ได้มาตามมา
อด โอเค เอานี้ห้องแรกห้องใครเนี่ย
เอ้ยลืมแนะนำห้องเราเอง
โอ้ย ไหน
ยังไม่ได้เก็บ รู้ไหมว่าทำไมถึงอยู่ชั้นแรก
ทำไมอ่ะ
ก็ข้างบนนอนกันหมดแล้วเราจะได้ออกมานั่งกับพี่บีได้ไง
เอ้ยนั่งเฉยๆแหละ
ปิดก็ นั่งเฉยๆแหละ
เออ
ไป
อ่ะไปเราไปดูข้างในบ้านกันบ้าง
อันนี้ก็คือห้องเชือดห้องที่สองเอ้ยไม่ใช่
ห้องเชือด
อันนี้เป็นห้องทานข้าวนะคะแล้วก็มีโซฟา มีทีวีแต่บ้านนี้ไม่น่าจะมีคาราโอเกะเนาะหลังนู้นมีคาราโอเกะ มาพามาดูข้างใน
อืม
ข้างในก็ไม่มีอะไรเลยนะคะมีโต๊ะกินข้าวมีตู้เย็นมีซิงค์ล้างจานแล้วก็มีกระจกกระจกน่าเล่นว่ะ
กระจก เห็นกระจกไม่ได้นะครับ
อุ้ยไม่ถึงอ่ะ
<laughs> มีการต่อ
ถึงแล้ว อ๋อเขาไว้ให้ส่องแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย
แต่ตอนกลางคืนอย่าเอาไปปลายเตียงตัวเองนะบ้านเนี้ยถ้าเกิดลงมาแล้วเห็นมันหายไปนะรู้เลย
ไม่มันน่าจะแพงเลยไม่เล่นหรอก
อยู่ <laughs>
เก็บก่อน
เก็บก่อนโอ้ยแค่เก้าอี้ก็หนักแล้วอะ
ไปมีห้องน้ำด้วยอีกหนึ่งห้อง
ห้องน้ำเอาแล้วนี่ไม่ใช่ห้องน้ำเหรอ
เฮ้ยไม่มีคนอยู่
มีคนอยู่ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีเสียงตอบมาทำไม
เขาไล่แล้ว
<laughs>
อันนี้คืออะไร
คืออะไรลองดูรีโมทแอร์
ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมรีโมทแอร์ผมเงี้ย
นี่
โอ้โหโคตรเท่
อุ้ยโคตรอัตโนมัติอ่ะ
โนโลมัส
นู่นนั้นนู้นด้วยอุ้ยทุกอันเลยอุ้ยแมวแมวติดแล้วมันติดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวของเขาพังนะเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปนะลูกนะขึ้นไปโอเค
ไปเราไปดูชั้นสองกัน
ไปชั้นสองอุ้ย
อุ้ย
มาตามมายูรี่มาทำไมอะ
เดี๋ยวใครตามใครมาคันไหน
มากันขาว
คันขับรถใครใครขับ
พี่บี
เออรถใคร
ไม่รู้ไปแล้ว
โหคิดว่าผีบ้านผีเรือน
จะตามไปนะจ๊ะ
ไม่ต้องหรอกมานี่มาถ่ายนี่ก่อนมา ตามมาถ่ายนี่ก่อน มาแล้วถึงชั้นสองกันแล้วจ้ามาดูห้องแรกกันเลยนะห้องหน้าบันได
อันนี้ห้องใครเนี่ย
ห้องใครนะ เดี๋ยวดูก่อน
สัมภาระใครเนี่ย
อ๋อห้องโอมกับนิลา
โอมนิลาแต่โอมนิลา
เอาแล้วทำไมเขานอนคนละเตียงกันน่ะ
ทำไมนอนคนละเตียง
เอ๊ะ
เอ๊ะรู้แล้วรู้แล้ว
เอ๊ะรู้แล้วเดี๋ยวเขาก็ขยับหากัน
เดี๋ยวกลางคืนก็เอาตรงกลางออก
ใช่ อุ้ยขยับไม่ได้ อันนี้ขยับไม่ได้เอาแล้วเขาจะนอนกันยังไงอ่ะช่างมาเถอะ นี่มีห้องน้ำ
ห้องน้ำไหนดูหน้ากระจกดูหน้ากระจก นี่ลอง
กดอันไหนอ่ะ
กดสีน้ำเงิน
เนี่ยเหรอ ว้าว
ว้าว
อยากได้อ่ะ
เท่อะมีอุณหภูมิแล้วก็เวลาบอกด้วยนะฮะ
อุณหภูมิคืออะไรอ่ะอุณหภูมิน้ำเหรอ
ดูตรงตัวเลข
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้
อันนี้มันเวลาอ๋อนี่อุณหภูมิ
ใช่อุณหภูมิ
อุ้ยเจ๋งว่ะอุ้ย
โคตรเท่
อันนี้มีที่ให้เล่นด้วย
อะไรอะ
ไป
ไปเราไปดูห้องอื่น
ต่อ ไปออกห้องได้แล้ว
ออกห้องไปเลย
เอาไม่ใช่อันนี้ ตู้เสื้อผ้า
ตอนแรกก็เปิดมาประตูเดี่ยวทำไมเป็นบานคู่ได้ไงนะ ไปเราไปดูห้องต่อไป
อุ้ยโบทรงผมเท่มากเลย แล้วก็ห้องต่อไปนะคะ
ห้องต่อไป
จ้าเอ๋อันนี้ห้องใครนะ
ห้องใครโอ้สัมภาระเต็มเลย
ห้องใครนะ ปิดออก
ทำไมอ่ะ
ห้องยุรีมัน
อุ้ยห้องยุรี
ไปชั้นสาม
ไป
มาแล้วนะคะชั้นสามถึงแล้วจ้าอุ้ยอันนี้ห้องใหญ่มากอ่ะห้องกว้างมากเลยอ่ะมีระเบียงด้วยนะ นี่ มีระเบียงด้วยใครกันนะอยู่ชั้นสามห้องนี้
ยังไม่มีคนจองด้วยอ๋อนี่ไงกระเป๋า
มีนี่ไงกระเป๋า ขอดูก่อนนะ ของพี่เอื้องกับพี่ตี
เอื้องพิตีเหรอ
นั่นแน
แสดงว่าชอบผาดโผนอยู่ชั้นบนสุดเลย
่ นั่นแน่ นี่มีระเบียงด้วยนะมาวิเคนในนี้มีของเล่นด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ไง อะไรอ่ะ
เขาไว้ปั่นอะไร มีไฟ
เครื่องซักผ้าเหรอ อะไรอ่ะ
เอาไว้แขวนเอาไว้แขวนแล้วก็ใช่ใช่
อ๋อแขวนผ้า เนี่ยแขวนผ้าเออใช่ใช่
โอ้เป็นห้องที่เก็บเสื้อผ้าได้เยอะมาก
อันนี้อ่ะ อะไรอ่ะเอาแขวนผ้า
เขาไว้ตากปลาเค็มไงตอนที่เขาทำปลาเค็มมาแล้ว
เหรอ
ว้าวมีแบ่งช่องให้ใส่อุปกรณ์
ใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็ง
เวลามันเย็นแล้วก็ออกมาใส่
ใช่ใช่ชี้อย่างนั้นเลย ดูห้องน้ำดูห้องน้ำ
ดูห้องน้ำพี่เอื้องเมื่อกี้พี่เอื้องบอกว่าห้องน้ำมันปรับอุณหภูมิเองอุ้ยมีอ่างอาบน้ำด้วย
โอ้โหมี จากุชี่ ต้องอิจฉากันบ้างล่ะ
ว่าแล้วทำไมถึงเลือกมาอยู่ห้องนี้พี่เอื้องบอกว่ามันปรับอุณหภูมิเองเมื่อกี้เนี้ย
ว้าวขนาดชักโครกยังไฮเทคอะทุกคน
ใช่ เวลาเราหนาวหนาวอย่างเงี้ยเรานั่งลงไปใช่ไหมปุ๊บ อุ้ยน่ะมันอุ่นจริงๆจริงเนี่ยมันอุ่นเคน
อุ่นอุ่นแล้วทำไมสะดุ้งอะ
ก็ มันไม่คุ้นอ่ะ
มันไม่คุ้นใช่ไหม
เนี่ยมันอุ่นมันปรับอุณหภูมิเองไม่เจ๋งมาก
โอ้ย
แต่ห้องข้างล่างไม่มีกระดาษทิชชู่
แต่อย่าแอบมาเปลี่ยนกับห้องเขานะ
ไม่ต้องพูด ไป
<laughs>
หมดแล้วชั้น3ไปดูโต๊ะพูบ้านนู้นกัน
ไปดูโต๊ะพูบ้านนู้นกันดีกว่ามันเป็นบ้านคู่แล้วใช่ไหม
ไป ใช่เป็นบ้านคู่ค่ะมันจะมี3ชั้นเหมือนกันแต่ละชั้นก็เหมือนกันกับบ้านนี้แหละแต่ละห้องก็เหมือนกันที่นี่แหละเพราะเดินไปดูมาแล้ว
แต่โต๊ะพูอยู่บ้านนู้น
ใช่โต๊ะพูกับห้องคาราโอเกะอยู่บ้านนู้น
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่ไปเลย ไปดูอีกบ้านอีกหลังนึงกัน
เอาอีก
ไม่ใช่มุกโดนจริงๆ
<laughs> ดูอีกบ้านหนึ่งคล้ายๆกันนะ
บ้านคล้ายๆกันเลยค่ะ มีใครอยู่บ้างคะ
อ้าวั
สวัสดีคร บ
สวัสดีค่ะ
ว้าวเดอะแก๊งนะฮะ
เดอะแก๊งจ้ะเดอะแก๊งมาพาไปดู
ไปมา พี่โบแทงเป็นเหรอ
แทงเป็นค่ะเดี๋ยวคอยดูจะตบให้หมดโต๊ะเลย
เออเอาเรื่อง
เกินไปนะเอาหน่อยเอาหน่อย
ถ้าตบไม่หมดโต๊ะก็ตบหัว
เฮ้ยจะวางด้วยเฮ้ย
ใช่เปล่า
ตีมือแตกเลย
อ้าวดูท่าแล้วกันทุกคน
3 2โอ้ เฮ้ยเด็กโต๊ะเก่านี่หว่า
โต๊ะเก่านะ
เด็กโต๊ะสนุกเหรอ อ้าว
เอาหน่อยเอาหน่อยพี่
เด็กโต๊ะอะไรดีอะ
อ้าว
ดีกว่า ไก่ โป๊ะ
เอา
เอาหน่อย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 จับวางเลย
เอาไปเรื่อยๆรู้ว่าผมจากออสเตรเลีย
ยัง
ไม่มาไม่มาเอาแขนตึงแขนตึงแขนตึงแขน
ใช่ถ้ามีออสเตรเลียก็เอาจาก
ขอยัง
เอา